พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่าน จากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ รหัสลับบรรลุธรรมแบบเซน วันนี้ก็ยังเป็นบทที่ 6 ที่ชื่อว่าไร้ธรรมไร้ ผู้บรรลุนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 3 ตอนที่ 3โทษครับตอนที่ 4 ตอนจบนะครับ ต่อจากตอนที่ 3 เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่ง เป็นการอ่านจากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนโดย อาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ เป็นผู้รวบรวมเรียบเรียง ก็ขอเท้าความเดิม ครั้งที่แล้วนะครับว่า ครั้งที่แล้วพูด คือ ถึงว่า ข้อความที่ว่าจิตสู่พุทธะหรือสู่ความรู้แจ้งหรือเห็นแจ้งต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ที่มีอยู่บนโลก ว่าล้วนเป็นสิ่งสมมุติและเป็นมายาภาพ แท้จริงแล้วสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลาย ล้วนเป็นสิ่งว่างเปล่าจากภาวะใดๆ กระทั่งจิต หมดความลังเลสงสัยต่อสภาวธรรมแห่งความว่าง และเห็นว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ล้วนเป็นศูนย์หรือเป็นโมฆะ โดยภาวะทั้งสิ้น นั่นก็คือสรรพสิ่งปราศจากภาวะใดๆแต่ที่กล่าวว่ามีภาวะอย่างนั้นและมีภาวะอย่างนี้ ก็เป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติเช่น เมื่อเกิดภาวะ ใดหรือ บังเกิดความรู้สึกใดๆทางกายก็สมมุติเรียกว่าเกิดอาการต่างๆหรือเกิด ความรู้สึกต่างๆเป็นต้น เช่นเมื่อร่างกายเสื่อมก็บอกว่าแก่ เมื่อร่างกายเจ็บปวดก็บอกว่าเจ็บป่วย เมื่อร่างกายสิ้นลมก็บอกว่าตาย และเมื่อร่างกายและจิตต้องการ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเกินไป ก็บอกว่ามันมีความโลภ รวมทั้งเมื่อได้ยินคำพูดหรือเห็น ภาวะเห็นการกระทำบางอย่าง ก็บอกว่ามีความรู้สึกโกรธเป็นต้น ทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแต่เป็นการให้ค่าให้ความหมายว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น แท้จริงแล้วบอกไม่ได้ว่ามีหรือไม่มีความเจ็บป่วยตาย และมีหรือไม่มีความโลภความโกรธความหลงใดๆทั้งสิ้นซึ่งไม่ว่าร่างกายตามสมมุติจะเกิดภาวะใดหรือทุกสภาวะธรรมหรือธรรมชาติที่บังเกิดขึ้นกับร่างกาย ล้วนแต่เป็นภาวะที่สมมุติบัญญัติว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ แท้จริงแล้วบอกไม่ได้ว่ามีสภาวะเป็นเช่นไร ชาวพุทธเถรวาทบางคนบอกว่าสิ่งที่เรามองเห็นหรือปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือสภาวะธรรมที่จิตรับรู้ ซึ่งจิตก็จะคิดปรุงแต่งหรือสมมุติ บัญญัติว่ามันคือสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือไม่ใช่สิ่งนั้นสิ่งนี้ หมายถึงมนุษย์ต้องคิดนึกปรุงแต่งและกำหนดภาษาและคำพูดเป็นสื่อความหมาย เพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกัน เช่นสมมุติ บางสิ่ง ว่าคือรูป และยังสมมุติ หรือคิดปรุงแต่งต่อไปอีกว่าเป็นรูปหรือร่างกายของคนรูปของสัตว์รูปของสิ่งที่มีชีวิตส่วนรูปของสิ่งไม่มีชีวิตเช่นรูปของตู้ รูปของแก้วรูปของดินรูปของหินเป็นต้น นอกจากนี้จิตมนุษย์ยังกำหนดภาษาหรืออุปโลกคำพูด เพื่อเป็นสื่อความหมายให้เข้าใจบางอย่างระหว่างมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งสรรพสิ่ง ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ล้วนแต่เป็นการกำหนดหรือให้ค่าให้ความหมายสิ่งหนึ่งว่าคืออะไรหรือเป็นอะไรเช่น มนุษย์สัตว์โลกตัวตนสรรพสิ่งความชั่วนรกความรักบุญบาป ความสุขความร่ำรวยความยากจนความทุกข์ความดีชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นต้น เหล่านี้คือคำอธิบายของชาวพุทธเถรวาทบางคนเพื่อบอกกล่าวว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ บนโลกมีแต่สมมุติบัญญัติดังนั้นการปฏิบัติธรรม จึงเพียงแต่ให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หมายถึงยังมีลมหายใจอยู่หรือยังไม่ตาย และรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นความจริงมีแต่สิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นทั้งสิ้น และมนุษย์ต้องการทำหน้าที่ตามสมมุติให้ดีที่สุด เฉพาะอย่างยิ่งเพียงแต่อยู่กับอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตหรืออยู่กับจิตคิด ที่คิดปรุงแต่งอย่างเข้าใจ นะครับ นี่ก็ อ่าน เชื่อมต่อกันแล้วนะครับระหว่าง เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ อ่านเชื่อมต่อ สำหรับเรื่องใหม่ ไอ้ข้อความใหม่ที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อวานนะครับก็อ่านมาแล้ว หลายพารากราฟ 2-3 พารากราฟนะครับเอาละครับจะอ่านต่อเลยนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งเพียงแต่อยู่กับ อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตหรืออยู่กับจิตที่คิดปรุงแต่งอย่างเข้าใจ มันให้ประจักษ์แจ้งหมายถึงเรื่องราวที่ปรากฏขึ้นกับจิตแต่รู้ว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งและเป็นมายาทุกสิ่งที่จิตคิดนึกมิอาจจะกล่าวว่าจริงหรือเท็จมีอยู่หรือไม่มีอยู่และ รู้ว่าไม่ว่าเราจะสนใจหรือไม่สนใจสิ่งใดๆสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ก็เกิดดับของมันเอง เช่นนั้น มนุษย์มิอาจกำหนดหรือกระทำ เพื่อให้เป็นไปตามความคิดของตนได้ ส่วนชาวพุทธเซนกล่าวถึงสภาวธรรมแห่งจิต คือสภาวะของจิตเดิมแท้ว่าเปรียบเสมือนความว่าง หมายถึงสภาวธรรมของจิตหรือสภาวธรรมของชีวิตแห่งมนุษย์ หมายถึงสภาวธรรมของจิตหรือสภาวธรรมแห่งชีวิตของมนุษย์ และสัตว์โลกนั้นก็อาจจะเปรียบเสมือนความว่างชาวพุทธเซนเรียกภาวะนี้ว่าพุทธภาวะหรือจิต เดิมแท้หรือจิตหนึ่งคือสภาวธรรมสูงสุดของจิต ก่อนที่จะคิดปรุงแต่ง เกี่ยวกับสภาวธรรมของจิตนั้นชาวพุทธเถรวาทบางคนชี้นำว่า นอกจาก อบรมจิตให้สงบสะอาดสว่างหรือให้จิตตื่นรู้ หรือ เบิกบานแล้ว ทว่ายังต้องปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระจากมายาหรือต้องปล่อยวางขันธ์ห้า รวมทั้งต้องให้จิตทิ้งรูปกาย หยาบได้ก่อนเป็นต้น อีกด้วย ตลอดถึงผู้ปฏิบัติธรรมต้องพิจารณา ให้เห็นว่ากายและจิตนั้น ก็สักแต่ว่าเป็นกายและจิตหรือพิจารณาว่าร่างกายและจิตนั้นสมมุติว่าคือ ขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและ กล่าวว่า ผู้ใดรู้จักสภาวธรรมของกายและจิตว่าเป็นสุญญตาหรืออนัตตาผู้นั้นสมมุติว่าพ้นทุกข์ทั้งปวงและคือผู้บรรลุโลกุตตรธรรมในชาตินี้ ขอสรุปว่าจิตพุทธะ ขอสมมุติว่ามีโพธิญาณหรือ ขอสมมุติว่าจิตพุทธะคือจิตที่สมมุติว่ามีโพธิญาณหรือปัญญาญาณอย่างรู้ถึง สภาวธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่งบนโลกว่าล้วนแต่ว่างเปล่าไร้สรรพสิ่งและปรากฏการณ์ใดๆ หมายความว่าไม่มีบุคคลตัวตนสัตว์และชีวิตบนโลกใบนี้ เพียงแต่สมมุติบัญญัติว่าอัตมบัญญัติบุคคลบัญญัติสัตวบัญญัติ และชีวบัญญัติ ตามที่ชาวโลกต้องการสื่อสารให้เข้าใจกันเท่านั้น ด้วยเหตุที่มนุษย์ เชื่อถือและ เชื่อถืออายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายและจิต คือเมื่อสัมผัสกับสิ่งใดก็ลงความเห็นหรือคิดปรุงแต่งว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น หรือลงความเห็นหรือคิดปรุงแต่งว่ามีหรือไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ หมายถึงสิ่งที่ตนสัมผัสนั้นมันมิ ได้เป็นความจริงหรือไม่จริงมีอยู่หรือไม่มีอยู่มันเป็นแต่เพียงคำพูดหรือความคิดปรุงแต่งหรือสมมุติบัญญัติ เช่นสมมติว่าเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตเป็นต้นเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงกล่าวว่าบนโลกจึงไม่มีสรรพสิ่งหรือ สิ่งใดๆ และไม่มีปรากฏการณ์ใดแม้แต่นิดเดียว ที่ปรากฏให้มนุษย์ รู้และเห็นเพียงแต่มนุษย์ทั้งหลายเข้าใจหรือคิดปรุงแต่งเอาเองว่า ตนสามารถที่จะ ใช้อายตนะของตนเข้าไปรู้เข้าไปเห็นสิ่งต่างๆแล้วให้ค่าให้ความหมายหรือสมมุติบัญญัติ ว่าสิ่งที่ตนรู้หรือสิ่งที่ตนเห็นเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อ เราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วมายาหรือสิ่งหลอกลวงทั้งหลายหรือ ที่ปรากฏ ให้จิตรับรู้ ก็กระทำอะไรให้จิตบังเกิดความสุขและความทุกข์ใดๆมิได้ เพราะจิตรู้ว่าที่เป็นทุกข์และเป็นสุขนั้นเป็นเพียงคำพูดหรือภาษาที่จิตคิด นึกปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้มีหรือไม่มีความสุขและมีหรือไม่มีความทุกข์แต่ประการใดนะครับ เช่นเดียวกับการที่ขอยืมภาษามาบอกกล่าวถึงธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ หรือสภาวะของจิตเดิมของเรานั้นโดยความจริงสูงสุดแล้วมันเป็นสิ่งซึ่งไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตน เพียงแต่สมมติว่ามันเป็นสภาวะธรรมสูงสุด หรือจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้ หรือพุทธภาวะ ผู้ใดมุ่งหมาย ที่จะเข้าสู่สิ่งสูงสุด หรือภาวะสูงสุดนี้อย่างลึกซึ้ง ก็ต้องบ่มเพาะจิต เพื่อให้ลืมตาเห็นพุทธภาวะหรือจิตพุทธะว่าเป็นจิตที่ไม่ใช่จิตที่คิดปรุงแต่งผู้ใดเข้าสู่โพธิญาณแห่งจิต ด้วยตนเองด้วยการรู้แจ้งต่อจิตพุทธะที่ทุกคนมีอยู่แล้วซึ่งมันปรากฏให้เห็นอย่างฉับพลัน ก่อนความคิดปรุงแต่งจะเกิดขึ้น และปรากฏให้เห็น หลังความคิดปรุงแต่งสิ้นสุดลง ขณะนั้นพึงเข้าใจ ว่าจิต ว่าความคิดปรุงแต่ง ก็มิใช่ความคิดปรุงแต่งและมันเป็นไม่เป็นทั้งความเหมือนและความต่างกับจิตมันเป็นแต่เพียงคำพูดว่าจิตพุทธะซึ่ง แตกต่างหรือมิใช่จิตที่คิดปรุงแต่ง และคำพูดที่ว่าไม่อาจบอกว่ามันคือจิตก็เป็นแต่เพียงการใช้ภาษามาอธิบายสิ่งสิ่งหนึ่งว่าจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะ สรุปว่าการปฏิบัติธรรมชั้นยอดเยี่ยมที่สุดคือการทำความเข้าใจต่อจิตที่คิดปรุงแต่ง และจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ของเราอย่างถ่องแท้ตลอดถึงต้องค้นพบธรรมชาติ อันแท้จริงของเรา ว่าปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตนและชีวิตทุกชีวิตตามสมมุติล้วนสมมุติว่ามีพุทธภาวะทัดเทียมกัน พึงเข้าใจว่าจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ของเรานั้น มันไม่ได้หายไปจากเราแม้ขณะที่เรากำลังหลง ผิดอยู่ด้วยอวิชชาและมันไม่ได้กลับมาขณะที่เราตรัสรู้หรือบรรลุธรรม รวมทั้งในธรรมชาติที่สมมุติว่าเป็นจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้ไม่มีทั้งอวิชชาและวิชาไม่มีสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีตั้งแต่ตัณหาหรือสิ่งที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ หมายความว่าจิตที่ปราศจากตัณหาปราศจากกิเลส ปราศจากราคะ ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ ขอย้ำว่า สภาวธรรมแห่งนั้นเปรียบเสมือนความว่างสุญญตา ภายในจิตซึ่งปราศจากภาวะใดหมายถึงปราศจากอวิชชา หรือปราศจากวิชาจิตไม่มีทั้งภาวะและอภาวะจิตปราศจากภาวะประภัสสรหรือไม่ประภัสสรและจิตปราศจากภาวะที่มีมลทินหรือไร้มลทินใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นจึงไม่มีทั้งจิตที่ไม่บรรลุและจิตที่บรรลุ ธรรมใดๆเป็นต้น เนื่องเพราะไม่มีสิ่งใดปรากฏหรือไม่ปรากฏเพราะไม่มีทั้งมีและไม่มีสิ่งใดในจิตนี้เองจึงกล่าวว่ามันเต็มอยู่ในความว่าง ซึ่งสมมุติว่าเป็นเนื้อหาอันแท้จริงของจิตหรือจิต พุทธะหรือโพธิญาณนั่นเอง คำสอนของพุทธเจ้าทุกพระองค์มิได้มีอะไรที่สำคัญไปกว่าการชี้ตรงไปที่จิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นสภาวธรรมสูงสุดของจิต หากจิตผู้ใดเกิดโพธิจิตหรือโพธิญาณ หมายถึงจิตลุกโพลงและจิตพุทธะแสดงตัวออกมาเองตามธรรมชาติผู้นั้นคือผู้บรรลุธรรมสูงสุด เมื่อใดจิตของผู้ใดหลงผู้ใดอย่างรู้หรืออยากตระหนักรู้ว่า สภาวะสูงสุดของชีวิตคือสภาวะธรรมแห่งจิต ก่อนที่จิตจะคิดปรุงแต่งซึ่งทุกคนสามารถพบได้โดยไม่ต้องปฏิบัติธรรมหรือพบได้โดยไม่ต้องแสวงหาจาก สถานที่ใดจิตของผู้นั้นก็จะพ้นจากความทุกข์และพ้นจากภาวะทั้งปวง กล่าวสำหรับเนื้อแท้แห่งสิ่งสูงสุดนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจบอกว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือคำพูด หรืออยู่เหนือภาวะอยู่เหนือ ภาษาใดๆโดยภายในแล้ว ย่อมเหนือ เหมือนกับท่อนไม้หรือก้อนหิน คือภายในนั้นปราศจากการเคลื่อนไหวส่วนภายนอกแล้วมันเหมือนกับความว่างโดยปราศจากขอบเขตหรือสิ่งกีดขวางใดๆสิ่งนี้มันไม่ใช่เป็นฝ่ายนามธรรมหรือรูปธรรมมันไม่มีที่ตั้งเฉพาะไม่มีรูปร่างและไม่อาจจะหายไปไหน แต่อย่างใด เอาละครับทั้งหมดนี้ก็ คือสาระสำคัญของ บทที่ 6 ที่ชื่อไร้บรรลุ ไร้ธรรมไร้ ผู้บรรลุนะครับ สรุปว่าทั้งหมดที่ผมได้อ่านมาแล้วสรุปดังนี้นะครับ เพียงแต่เราสามารถทำความเข้าใจต่อจิตของเราเองให้สำเร็จ และเพียงแต่ พบธรรมชาติอันแท้จริงของจิตดังกล่าวแล้วเท่านั้นให้ได้ หมายความว่าต้องทำความเข้าใจต่อสภาวธรรมแห่งจิต ว่าไม่มีอะไรไม่มีสิ่งใดที่เราจำเป็นจะต้องใฝ่ฟ้าหรือแสวงหา ตลอดถึงไม่จำเป็นต้องทำให้จิตบังเกิดความสงบเพียงแต่ เว้นขาดจากความคิดปรุงแต่งซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิตให้ได้จริงๆเท่านั้น สภาวธรรมที่แท้ของจิตก็จะปรากฏออกมาเป็น ความว่างอย่างฉับพลันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ จบ ตอนที่10โทษครับตอนที่4ตอนจบนะครับตอนที่4ในบทที่6ที่ชื่อว่าไร้ ธรรมไร้ผู้บรรลุนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมา ต่อตอนที่8ที่7นะครับคมวาทะของอริยบุคคล นะครับสำหรับวันนี้ก็ เช่นเดิมนะครับ ท่านผู้ฟังฟังแล้ว มีข้อสงสัยประการใดก็ดีหรือ อยากจะแสดงทัศนะความคิดเห็น อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีติดต่อได้ติดต่อผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับและ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผม ก็ขอยุติการเสียงอ่าน ไว้เพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับโดยจะอ่านบทที่7ที่ชื่อว่าคมวาทะอริยบุคคลนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ